เอาครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมสวัสดีพี่น้องเซียนแหครับผมที่กำลัง รับชมนะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ้งเป็นลงแหจับปลาครับผมอยู่บ้านโนนศรีสวัสดิ์ครับผมตำบลเสียเถาอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับผม ก็บ่ไกลจากจังหวัดขอนแก่นก็20 กิโลครับผม20 กิโลบ่ไกลครับผม ครับตอนนี้เทียนแหเฮาก็ได้ ครับเตรียมพร้อมครับ น้อง ยาวตามถนนครับผม น้องนี่ยาวตามถนน ครับน้องนี่ก็เป็นน้องที่เพิ่น จ่าไว้ว่าจะลง ในปีที่แล้วครับผม ในปีที่แล้วก็ เนื่องด้วยสถานการณ์ครับโรคระบาดก็เลย เลื่อนมาเรื่อยๆครับก็เลยบ่มีมือลงครับ ครับมือนี้เป็นมือสันวันดีครับผมสิพาพี่น้องครับผม ทางคณะกรรมการกับทางหมู่บ้านครับทาง อำเภอครับผมก็ได้อนุญาตครับผมอนุญาต ในการลงแหจับปลาในมือนี้ครับผม ครับตอนนี้เซียนแหเฮากะครับลง แหแพครับผมลงประจำตำแหน่งแล้วครับกะ ยาวครับผมความยาวกะประมาณ500-600 เมตรพุ่นละพี่น้อง ครับ ครับผม ครับตอนนี้ก็กำลังครับ เวลาครับรอ เซียนแหครับกำลังจะ ลงมาจับจองครับผม ครับโดยรวมก็มาหลายแล้วครับมากหน้าหลายตาแล้วครับจาก ต่าง ถิ่นต่างจังหวัดครับผม ครับตอนนี้ผมก็ซูมไปพุ่นแล้วครับพุ่นระยะ นี่คือเป็นระยะ500-600 เมตร ใจเย็นเด้อพี่น้องเฮาเพิ่นก็ ผู้จัดเพิ่นก็รอ
ทำแอวไว้ซะก่อน
<laughs> เอาครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรอสัญญาณครับผมก็มาชมบรรยากาศรอบครับรอบฟังรอบหนองครับผม ครับบรรยากาศพี่น้องเฮาก็ ครับเตรียมพร้อมครับผมเตรียมพร้อม ครับตามฟัง แล้วก็อยู่ตามแพครับผม เอาจวดรถ <laughs> มีผู้วันกะครับ เอา บ่เป็นหยังดอกบ้านหลายคนแล้ว <laughs> พอดีกับพี่น้องกับ มาโดนครับ มาโดนกับ ถ่าโดนแล้วคือว่าล่ะครับ ครับมาถ่าโดนแล้ว เอาครับแห่ฟังทางนี้ก็ส่งมีครับผม ส่งมีหลาย
หลายก็ตลาดได้อยู่เนี่ย
เบิ่ง ใส่อะไร
เข้าบ้านไหนเจ้าคนกลางมันนี่ขึ้นฟังมันยังบ้านจังถือ
ปลา ตัวใหญ่ครับผมช่วงนี้ตัวใหญ่ <laughs> ครับ นี่ <laughs> คนหลายก็ป่าครับ <laughs> อากาศร้อนๆก็มาเล่นน้ำนั่นแล้ว
เดินกำลังโอ้ยมันบ่
ตอนนี้ยังไม่ทันเห็นตัวใหญ่
โอ้ยปีนั้นโอ้ยน้ำลงวันนี้
โอ้ตัวนี้ส่งตัวใหญ่อยู่นี่ ปลาอย่างนะครับ ครับมาเบิ่งแหนี่ครับผม ของอย่างน้อโอ้ไม่หลายตอนนี้ โอ้ของไม่
ออกลูกไปน้ำมันแล้วนอกป่าน้องก็มีตัวน้อยนะ
เบิ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทันเห็นตัวใหญ่ครับ
บักหอยเด้อ เห็นบ่นี่บักหอยเก่า
มันของหลาย ไม่หลายตัวนี้ ครับแค่นี้ก็ได้อยู่ โอ้
ไปจังไหนสวยไปแห้ง
มาหลายอีหลีมันนี่ <laughs> พี่น้องเสี้ยนเหียมาหลายคักอีหลีมันนี่เอ้ย
โอ้ยเขาเจ้าประกาศคัก ดีนะเขาเจ้าว่าถึงว่าคัก
มาหลายคัก
มันน่ะโลกโควิดมันอยู่น้ำแรง
อยู่เบิ่งปลาใหญ่ต่ำๆเด้อ โอ้ยไม่หลายขนาดเลย อยู่กลางๆก็มีครับไม่
ก็ไปดูวันแล้ว
บ้านแม่ลูกหลาบ้านรถ ก็ไปทาอันมันวัน บ้านไปเลย
โอ้โห อุ้มไม่ขึ้นมา <laughs> ไม่หลายอุ้มไม่ขึ้นมาแล้ว
ขนาดนั้นนี่จะเอาไม่ลง ด้วยตะกี้
ไม่อยู่ทั้งแพร่ถิ่มลงก็บ่ได้ทีนี้มันติถือเหีย
โอ้ยตะกี้น้ำมัน
ผู้ใดได้ไม่ทั้งแพร่เอาขึ้นไว้แพร่เด้อ <laughs> ถิ่มลงก็บ่ได้ทีนี้ นี่แพร่นี่ก็ได้หักไม้ใส่แพร่ครับ <laughs> มันถิ่มลงบ่ได้
โอ้ยถิ่มลง
ถิ่มลงก็ติถือเหียของคือเก่า โอ้
นั่น โอ้ยจะเกี่ยวมากูบันเอาไปมาเจ้าของเมียล่าอะไรก็เลยว่า ขันไอ้ว่าขัน มันก็ขันนี่เนาะเมียนี่ฝนตกกับว่าอยู่ ขันเฮาออกไปเลี้ยงแต่ว่าโอ้ยมันเสียฝนมันบ่กินงามัน
โอ้ ตัวปลากระชินรุ่นนี้แล้วเนาะซ้ำฝ่ามือนี่แหละครับ ครับแหนี่ได้4-5 ตัวอยู่ครับตรงฝ่ามือ
ป่าบ่แม่นหน่อยๆปีเนาะ จังว่าเนี่ย กุ้งก็บ่ทันเห็นแต่คนมัน
ว่าปลาบ่ตัวใหญ่ เหลงห่าง บ่คึกคักปานใดครับ เอาได้ยุ่งบ่ตัวใหญ่ ครับ มันน้ำลึกน้ำเนี่ยกับไม่หลาย พี่น้องเสี้ยนเหียกันหลายไปที่นี่ คันมันปลาตัวใหญ่มัน คนก็ดีคึกคักก็นี่อยู่ บางคนกับมันไม่
นาดัน อ๋อบ่ได้เอาไม้ลง
โอ้ แหที่แหนี่ไหม <laughs> แหที่ถือปลาน้อยพุ่น
ไอ้ละทางไหน
พุ่นละขี้ห่วงยางพุ่น
เป็นที่ห้องอย่างแบบที่
เอา แหที่ ปลาน้อย ลึกครับลึกขนาดเลย มันก็ดีนี่แหละครับที่ปัญหาอีกชนิดหนึ่งที่ว่าป่าบ่ อันนี้ได้อยู่ครับปลานิ่นครับ ครับตบปลานิ่น3 นิ้ว ครับปัญหาและอุปสรรคของการลงแหมันนี่ก็จะเป็น ว่านแหมันนี่ก็จะเป็นน้ำครับระดับน้ำมันลึก แล้วก็ไม่ไหลพี่น้อง ไม่ไหลขนาดเลย ครับตั้งแต่เบิ่งมากอะ แต่ละมองนี่ครับไม่ นี่ครับไม่ <laughs> บางแพก็แต่ว่าเต็มแพพี่น้องคือมันของแหก็ต้องได้เอาขึ้นมา ไว้ถึงแพ ครับไม่สำหรับไม่นี่แหละผู้ใดครับผู้ใดปลาได้ออกมาขายแล้ว โอ้ปลานิ่นตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่ก็มีอยู่ปลานิ่น
จ้า ราคาสำคัญเตี๋ยเลี้ยง ราคารวมเตี๋ย ราคารวมเตี๋ย ตัวนี้ปันกัน
ปลานิ่นปลานิ่น อันนี้แหแพป่ะครับนี่
สองเท่าไหร่ อันนี้ก็
แหแพแหแพ
ขายที่ตัว นั่นเดียว ซื้อนะซื้อตัวน้อยนะซื้อนี่เลย
ตัวใหญ่แต่ว่า มีตัวใหญ่อยู่แต่ว่าบ่หลายปานใดน้องหมู่บ้านนะครับเนาะ ครับ คึกคักครับวันนี้คึกคัก <laughs> พี่น้องเสี้ยนแห กะหลายแล้วก็ ท่านผู้ชมกะหลายพี่น้องครับ สองข้างทางก็ รถล่ากะหลายพี่น้อง นี่ครับอันนี้ก็แหแพครับผมเอาขึ้นมาขายอีกแล้วครับ พอดี พี่น้องที่อยู่กับบ้านนะครับผมมา ชมเพิ่นก็ มาล่อซื้อปลาครับผม ล่อซื้อปลา เจ้านี่หมานครับโอ้ยนี่แหละผู้หมานครับนี่ แหละครับผู้หมานก็มัวเลยตะพัดเบิ้งมากครับนี่กระช่างนี่แหละครับส่งได้หลายครับผม นี่ผู้หมานเลยกระช่างนี่ได้หลายก็มัวเลยนี่
มาใหม่มาใหม่งามๆจอดบ่กันจอดบ่กันงามก็ยังคะนี่ บ่ไม่ไม่สะดอก เอาแม่ลูกมาเอาแม่ แห่แล้ว
ทางแคบทางแคบ หลีกทางเลยครับทางแคบทางแคบ กระช่างนี่หมัน โอ้ป่าอีศพใหญ่สองตัวเลย ไปศพใหญ่สองตัวดิโอ้โอ้คือเตียนแห้งจ้ะ <laughs> โอ้
มีถุงบ่มีถุงบ่
มีอยู่
บ่นี่นะรถก็มี
มันกระช่าง
เฮ็ดรถได้ใหญ่
โอ้เสี้ยนแหทั้งไหนขึ้นมานะครับกระช่างนี่
เดี๋ยวอันนับตัวก็ได้ดอกไว้ค่ะ
ขอบังป่ากันห้ามมีป่าเตรียมกัน
ครับ
บอกว่ามาซื้อว่าตอนจะเข้าไปซื้อแห
<laughs> ผู้ใดว่ามาได้ก็มาซื้อเอาครับนี่ มักตัวน้อยตัวใหญ่เรียกเอาครับผู้ใดบ่ได้มาซื้อเอา <laughs> ผู้เพิ่นหมานก็มี
นี่มาขายมาถ่ายลูกชิ้น
<laughs> โอ้ทางพุ่นได้เฮ่แล้วพุ่นทางพุ่น แม่นป่าเริ่มสิเหย่าแล้วบ่ทางพุ่นได้เฮ่แล้วพุ่น โอ้เด็กคนนี้อยู่ครับ ตัวแรกบ่เนี่ยตัวแรกบ่ <laughs> เอ้ตัวน้ำก็มี โอ้ปลานิ่นหอตะขึ้นที่ได้เนาะ ครับผมครับผม ครับ ทั้งพุ่นเพิ่นได้ขายแล้วเด้อทั้งพุ่น <laughs> แห่แพร่เพิ่นได้ขายแล้วขายหลายแล้วไปเอาปลาเด้อครับพุ่นทั้งพุ่น <laughs> นาราอยู่รถแห่พุ่นแล้วครับเพิ่นเอาแล้วทั้งพุ่นเพิ่นขายหลายขายโลแล้ว ครับออนซอนอีสานครับ โอ้ <laughs> เอาอีกครับเอาอีกว่าท่านนี่คำดอก มันเป็นเตาใหญ่กระดอกทั้งมันลึกน้ำทั้งมันไอ้ไม่หลาย โอ้คือได้ตัวใหญ่เถอะ โอ้ลากขึ้นมาเลย เห็นไหมครับไปเนี่ย ปลานิ่นใหญ่ครับ โอ้แม่นี่มันแปร2 โลผมทีนี้ <laughs> ตัวใหญ่ ครับเหียฟัง นี่ละผู้หมานครับเหียฟัง เด็กตัวแล้วครับเนี่ย โอ้ไม่หลายเนาะ นี่ละอุปสรรคทั้งไม่หลายทั้งลึกมันบ่ครับนี่ ลึกทั้งลึกทั้งไม่หลาย
แม่ตำแล้วเมื่อคืนนี่
ผู้ใดมันครับเดี๋ยวเฝ้าใจออก <laughs> เอามันคุ้มค่าหมดแล้วครับ เอามันคุ้มค่าหมดละ200อันนี้ก็เอาขึ้นมาขายครับเพราะว่า ท่านผู้ชมก็ มารอซื้อปลาครับกำลังรอมาซื้อปลาหลายครับผมนี่ก็เป็นแหแพร่ครับผม แหแพร่ ได้สำใดก็ต้องเอาขึ้นมากกว่าแล้วครับพี่น้อง นี่ครับตัวปลานิ่นครับตัวนี้ตัวน้อย ต้องเดี๋ยวขึ้นมาขายก่อนครับ ครับ ไทยบ้านก็มารอซื้อหลายครับ นี่แหละครับแหแพร่ครับสำหรับแหแพร่ กับผู้อันนี้ก็อยู่เทิงแพร่กับที่ไข่แน่แล้วครับผมตัวปลานิ่นกับตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ครับตัวใหญ่อยู่ เบิ่งไกลๆพี่น้อง โอ้แม่นี่แม่คักแต่ว่าปลานิ่นแม่ ตัวใหญ่คักขนาดเลยแม่นี่ เทลงเทลง
เทได้ปลาบ่ ก็บ่หมุนออกเจ้าเม็ดแน่นอนน้อง เอาบัด นี่แม่เจ้าจะมาอย่าฝ่าซื้อพอปลามีหน่อยซื้อเอาโลด
ซื้อเอาซื้อเอาซื้อเอา
มันบ่คุ้มค่าแท้ละเงิน500
ครับ
ปลามันบ่มีเอาถุงมาตอง หมดออกมาเดี๋ยวนี้แม่ จ้า
ผู้ใดจองก้อนได้ตัวใหญ่ก้อนนะครับทีนี้
จ้าจ้าจ้า ไอ้ดีมันยังเป็นปลานิ่น จ้ามันบ่ค่อยได้ลงเลย พวกแม่อ่อนมาขายปลาเนี่ย เอาใส่มันเป็น2 โลสิแม่เอาใส่มันเป็น2 โล
ขายโลจักบาทครับนี่
ขายโล
70 บาท ครับผมพี่น้องกะนี่กะล่วงเลยเข้ามากะชั่วโมงครับผมประมาณชั่วโมงครับบ่ทันได้ หลายครับผม กะยังได้เรื่อยๆอยู่ครับผมเพราะว่า น้ำมันลึกนะครับเนาะน้ำมันลึกกะอีกทางกะยังไม่ครับไม่หลาย หวานลงไปของไม่กะแต่ได้หมดพี่น้อง ป่านิ่นกะผมตามที่ผมไปยังเบิ่ง ประมาณ นี่นะครับยังเป็นทางประมาณ100ครับ100กว่าเมตร โอ้ <laughs> ครับ เหียฟังแต่ว่าขึ้นแพไปบ้านครับพี่น้อง ก็จ้องไว้ได้พี่น้องนี่ เบิ่งบรรยากาศรถพี่น้องมาหลายครับวันนี้ครับ ครับพี่น้องมาหลายขนาดเลย บ่ว่าแหแพครับแหแพก็เตรียมหน้าน้ำครับแหฟังอีกครับผม คุณนะ บ่เป็นธรรมดาครับพี่น้องมามื้อนี้ ครับหลายครับ ปลาก็อาจจะ บ่คู่กันเนาะพี่น้องเนาะ ครับปลาจะบ่คู่กันเพราะว่า พี่น้องมาหลาย กับผู้หมานก็สิได้อยู่ครับผม แต่ว่าคันสิให้ได้ เป็นกำหลอกกำไรนี่ก็หมานี่หลีครับพี่น้องหมานี่หลีจังสิได้ ครับเป็นจังเบิ่งภาพนี่นะครับผม เบิ่งรถพี่น้องมาหลายครับ